สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้ากันใหม่อีกแล้วเด้อจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้กำลังเป็นประเด็นเด้อจ้า เรื่องสหรัฐอเมริกา เขากำลังสิส่งวัตถุโบราณของบ้านเฮามาให้เฮาเด้พี่น้อง บัดทีนี้มันเป็นดราม่าหม้องใดรู้บ่พี่น้อง มันเป็นดราม่าตรงที่ว่า ตรงที่ว่าคนที่สมัยแต่ก่อนเนาะเพิ่นไปขุดพ้อแล้วเพิ่นได้วัตถุโบราณอันนี้มา หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่า โกลเด้ง โกลเด้นบอย เออบ่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือออกเสียงผิดเด้พี่น้อง เออ เรื่องนี้บ่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือออกเสียงผิด แต่เอาเป็นว่า โกลเด้นบอยนั่นแหละที่เขาสิส่งมา บัดทีนี้คือเอ่อที่ว่ามันเป็นประเด็นเนาะอ่ะเอาเรื่องที่มันเป็นประเด็นก็คือเราเว้าประมาณทำนองว่าสมัยแต่ก่อนนี่เราไปขุด ไปขุดแล้วก็ไปขุดพ้อ พอไปขุดพ้อปุ๊บก็มีนายตำรวจผู้หนึ่งนี่มาพาเอาไอ้วัตถุโบราณตัวเนี้ยไปขายอยู่ที่เอ่อกรุงเทพให้กับฝรั่ง แล้วจากนั้นฝรั่งผู้นี้ก็อาจสิบ่ได้บอกว่าเป็นคนประเทศอิหยังแล้วเอาการแบ่งเงินไปเนี่ยก็คือเขาบ่เขาบ่ขอลงรายละเอียด แต่ว่าเงินที่อ่าขายตั้งแต่ในสมัยแต่ก่อนหนึ่งล้านสองแสนบาทเนี่ยหมดแล้วนะหมดแล้วบัดทีนี้เรารู้สึกแค่ว่าเรารู้สึกเสียใจที่ว่าแต่ก่อนน่ะเราอ่ะขาย เออ แต่ก่อนต้องเว้ายึบยืนไปสมัยแต่ก่อน คนสมัยแต่ก่อนบ่ได้คิดอิหยังมากมาย คิดแต่ว่าอิหยังขายได้อิหยังได้เงินมาแล้วเฮ็ดให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นก็เฮ็ดกันทั้งนั้นล่ะพี่น้อง เออ มันต้องบอกว่าสมัยแต่ก่อนกฎหมอกฎหมายมันก็บ่ได้เข้มงวดอิหยังขนาดนี้ แล้วความเข้าใจความอ่าภูมิใจความดำรงคิดมันก็บ่ค่อย มันบ่ค่อยได้มี มันบ่ค่อยได้ปลูกฝังคือเดี๋ยวนี้เนาะ แต่ตอนนี้เมื่ออ่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่าย้อนอดีตบ่ได้แล้ว มันก็ห้าสิบปีผ่านมาแล้วเนาะเราก็รู้สึกเสียใจ เลาเว้าว่าสมัยแต่ก่อนน่ะที่ขุดอะมันสิมีเพชรประดับหม้องนั้นหม้องนี้ห้าจุดเนาะพี่น้อง หันทุกคนได้เบิ่งข่าวห้าจุด แต่ตอนนี้ที่เขาส่งกลับคืนมาให้เราเพชรที่ว่ามันเคยมีมันก็บ่มีก็อย่างว่าแหละเราก็บ่รู้ว่าอ่าวัตถุโบราณเนี่ยมันผ่านมือผู้ใดมาแหน่ ในเมื่อตอนนั้นขายไปแล้ว มันก็บ่เหมือนเป็นการบริจาคเนาะพี่น้อง เออ มันบ่เหมือนเป็นการบริจาค คนที่เขาเอาไปเขาก็ต้องพยายามเอาไปเฮ็ดกำหลอกกำไรให้ได้มากที่สุดเมื่อเขาลงทุนเสียเงินก้อนใหญ่ ซื้อเอาไปแล้ว อันนี้มุมของเขา แต่ตอนนี้เขาจะส่งกลับมาต่อให้มันบ่สมบูรณ์แบบเหมือนตอนที่ขุดเจอ ก็ต้องยอมรับเนาะ ก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่าเสียใจมันก็คือคำว่ามันผ่านมาแล้ว แล้วมันก็เสียใจแล้ว แต่ว่าคนในเน็ตประมาณว่าขายสมบัติชาติ ขายโน่นขายนี่ โน่นนี่นั่น ก็คือไปด่าไปต่อว่าอยู่ในคอมเมนต์เยอะแยะ ถามว่าในใจคิดอยากต่อว่าไหม ไม่นะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนต่างคนก็ต่างปากกัดตีนถีบ เออ ปากกัดตีนถีบ หาเห็ด หา อ่า แมง หากบ หาเขียดกิน เนาะพี่น้อง เพื่อประทังชีวิต แล้วเมื่อมื้อหนึ่งไปพ้อสมบัติชิ้นหนึ่งที่จะฉุดดึงครอบครัวเจ้าของ ให้มีอยู่มีอยากมีกิน เชื่อว่าขาย เพราะว่าตอนนั้นคือต่างคนก็ต่างอยากได้เงิน แล้วก็ความคิด ความ อ่า เรียน ความ บ่ได้เรียน บ่ได้เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างในการหวงแหนอิหยังแบบนี้ คือบ่ บ่รู้เลย แต่ทุกวันนี้เมื่อย้อนรอยอดีต คือเรื่องที่มันผ่านมาโดนแล้ว ก็อาจสิรู้สึกเสียใจ เฮ้ย บ่น่าเลย บ่น่าไปขายเลย น่าสิ อ่า ให้กรมนั้นกรมนี้เขามาจัดการอย่างว่านั่นแหละ แต่ว่าลางเทื่อความเข้าใจของคนแต่ก่อนมันก็ต่างกัน แล้วก็มันเมื่อมีคนคนหนึ่งมาเสนอ เสนอเงินทองต่อหน้า เป็นไผไผก็เอา เชื่อบ่ หั้นคิดในโลกความเป็นจริง เป็นไผไผก็เอา เป็นไผไผก็ขาย ก็ตอนนั้นกฎหมอกฎหมายมาฮอดบ้านนี้แล้วล่ะไป เออ บุรีรัมย์สุรินทร์มันก็อยู่ติดติดกัน มันก็อยู่ค่อนข้างสิแบบว่าห่างไกลความเจริญเนาะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่าห้าสิบปีก่อนมันค่อนข้างห่างไกลความเจริญ อืม มันบ่ค่อยมีกฎมีระเบียบเท่าใด เออ มันนานมาแล้ว แต่ถ้าถามว่าถึงตอนนี้หลายๆคนเชื่อว่าทุกคนมีอดีต มีทั้งเสียใจว่าแต่ก่อนบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็เป็นไปได้เนาะ จะอยากให้เปิดกว้างทางความคิด แล้วก็ อ่า เมื่อทางสหรัฐเขาสิส่งมาให้สมบูรณ์บ่สมบูรณ์ เราก็ อ่า เอ่อ รับแล้วก็เอามาประกอบพิพิธภัณฑ์ เออ ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งได้ศึกษาได้ อ่า ได้อิหยังล่ะเขาเอิ้น ได้ภูมิใจเนาะ ประมาณนี้ ก็อย่างว่านั่นแหละ กาลเวลามันผ่านไปหลายหลายอย่างมันอาจจะบ่เหมือนเดิม อืม